ทีนี้ไปต่อกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นละกันนะคะว่าในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะคะมองเรื่องนี้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับดรปุณยวัจน์ ศรีสิงห์นะคะนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC นะคะอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีดรปุณยวัฒน์นะคะ
ดรสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิคุณเฟิร์นครับ
ค่ะวันนี้บรรยากาศจะต่างไปนิดนึง
อาจจะอึมครึมหน่อยแต่ว่าอึมครึมกว่าพวกเราเนี่ยก็คือบรรยากาศของโลกครับดรตั้งแต่ที่มีการประกาศ
<laughs> ค่ะ
reciprocal tariff สัปดาห์ที่แล้วนะครับทางด้าน SCB EIC ประเมินผมรู้ว่าหลายคนบอกว่าเร็วเกินไปแต่
ครับ
อืม
เบื้องต้นเลยนะครับ SCB EIC ประเมินเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับต้องบอกว่าเป็นแรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของโลกเลยนะครับเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนจริงๆทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็ต้องบอกว่า ผลกระทบไม่มากเท่านี้นะครับตอนนั้นก็คืออาจจะแค่กับจีนที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผลกระทบหรือว่าการขึ้นภาษีเนี่ยเป็นวงกว้างไทยเองก็โดนนะครับซึ่งจากการขึ้นภาษีในรอบนี้ต้องบอกว่ารุนแรงกว่าที่เราปรับที่เราเคยประคาดไว้นะครับตอนแรกเราอาจจะมองไว้ใน baseline เนี่ยทรัมป์อาจจะใช้ universal tariff นะครับที่ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ กับทุกประเทศนะครับประกอบกับ reciprocal tariff เนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับความแตกต่างระหว่างการเก็บภาษีระหว่างประเทศนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเขากลับใช้สูตรนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเน้นการขาดดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นอธิบายง่ายๆคือว่าถ้าประเทศไหนขาดดุลกับอเมริกามากๆเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะโดนเก็บภาษีค่อนข้างสูงนะครับซึ่งไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจากการขึ้นภาษีในรอบที่แล้วนะครับในช่วงประกาศในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่า weekend ของหลายๆคนก็กลายเป็น weekday ไปเลยนะครับก็มีการติดตามมีการประมาณการปรับกันค่อนข้างวุ่นวายนะครับต้องบอกว่า SCB EIC เองเนี่ยก็มองว่าเศรษฐกิจโลกแน่นอนในรอบนี้นะครับได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับเรามองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะเคยเติบโตได้ในปีนี้ประมาณสัก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราปรับประมาณการลงถึงประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนความไม่แน่นอนต่างๆเพิ่มสูงขึ้น Trade Uncertainty Index เนี่ยก็สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายประเทศทั่วโลกเราปรับประมาณการลงแต่ที่ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเรายังมองว่าในการปรับประมาณการครั้งนี้เนี่ยเรายังมี room นะครับที่เรามองว่ามีการเจรจาได้นะครับหลายประเทศเนี่ยก็คงมีการยกหูหรือว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็คงมีการเจรจากันเกิดขึ้นได้บ้างนะครับประกอบกับ หลายประเทศเนี่ยก็มีนโยบายเตรียมความพร้อมไว้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเราคงได้ยินข่าวมานะครับยุโรปเองก็ตามหรือว่าจีนเองก็ตามเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมในการใช้นโยบายการคลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อรองรับการที่จะขึ้นภาษีของทรัมป์ไว้บ้างแล้วนะครับเราเชื่อว่าในภาพรวมเนี่ยแน่นอนเป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เศรษฐกิจโลกปีนี้นะครับการค้าการลงทุนเนี่ยคงชะลอไปค่อนข้างมากนะครับเรามองว่าน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเราก็ปรับประมาณการลงค่อนข้างมากนะครับจริงๆหลายเฮาส์หรือหลายเจ้าก็พูดนะครับว่าโอกาสที่อเมริกาจะเกิด recession เนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นไป ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับซึ่งก็ต้องติดตามรายวันเลยนะครับความแน่นอนยังมีสูงมากๆนะครับอย่างที่เราได้ยินข่าวมาว่าจีนเนี่ยก็ไม่ยอมใช่ไหมครับอเมริกาก็จะเพิ่มภาษีขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอะไรหลายๆเนี่ยก็ต้องติดตามดูว่า development ต่างๆจะทำให้ความแน่นอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างนะครับแต่ก็เชื่อว่าปีนี้คงคงเป็นปีที่ยากแน่ๆสำหรับเศรษฐกิจโลกนะครับ
ค่ะ ทีนี้บ้านเราประเทศไทยเองก็ถือว่าอยู่ใน tier บนนะคะที่ถูกจัดเก็บภาษีค่อนข้างสูงนะคะเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะเรามองผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวมหรือแม้แต่ในภาคการส่งออกหรือแม้แต่ในในภาพของปลีกย่อยเนี่ยนะคะจะต่อเนื่องทั้งทางตรงทางอ้อมมากน้อยแค่ไหนและมีการปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยด้วยหรือเปล่านอกจากการปรับประมาณการเศรษฐกิจโลกลงแล้วเนี่ยค่ะ
ครับเศรษฐกิจไทยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน top ๆของประเทศที่โดนค่อนข้างเยอะนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นอันดับ ยี่สิบ ของโลกนะครับจากประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยต้องบอกว่าประเทศในเอเชียเนี่ยโดนค่อนข้างเยอะนะครับเราติดอันดับ สิบ ประมาณ สิบ ของเอเชียนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลักๆก็มาจากการที่ไทยนะครับได้ดุลการค้าของอเมริกาค่อนข้างมากนะครับทีนี้พอเราโดนค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนผลกระทบของเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะภาคการส่งออกเนี่ยคงมีค่อนข้างมากเช่นกันนะครับถ้าสมมติเราลองดู รูปที่สี่ก็ได้นะครับอันนี้คือลองพลอตให้เห็นง่ายๆนะครับว่าถ้าลองลองดูว่าประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพึ่งพาใครเป็นหลักเราต้องบอกว่าตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเราเนี่ยคืออเมริกานะครับเราพึ่งพาอเมริกาในตลาดส่งออกเนี่ยสูงขึ้นค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมาในขณะเดียวกันนะครับเราก็พึ่งพาการนำเข้าจากจีนค่อนข้างมากเช่นกันเพราะฉะนั้นสองฝั่งเลยนะครับเราพึ่งพาอเมริกาตลาดส่งออกอันดับหนึ่ง
ค่ะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราพึ่งพาการนำเข้าจากจีนอันดับหนึ่งที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการสงครามหรือว่าการขึ้นภาษีรุนแรงระหว่างกันระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยนะครับไทยอยู่ตรงกลางนะครับไทยอยู่ตรง supply chain ที่เกี่ยวข้องกับทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเนี่ยเชื่อว่าค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆเราก็ทำ exercise เข้ามาง่ายๆด้วยนะครับว่าถ้าไทยเป็นประเทศที่พึ่งพาค่อนข้างเยอะในสองประเทศนี้และโดนภาษีหนักด้วยเนี่ยนะครับ การขึ้นภาษีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือก่อนที่ทรัมป์จะประกาศออกมานะครับไทยก็อาจจะ จี ดี พี ลดไปประมาณสักเกือบๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในผลรวมนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสที่จะปรับประมาณการลงมาค่อนข้างมากนะครับใน baseline เนี่ยเรามองว่า เลขอาจจะลงมาประมาณสักเกือบๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเคยประมาณไว้ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับต้องบอกว่า สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเรา รวมหรือ price in ผลของ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใน baseline นะครับแต่อันนี้คือเพิ่มอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นหากไม่มีการเจรจานะครับเราคิดว่าผลกระทบเนี่ยอาจจะลงไปถึงประมาณสัก หรืออาจจะมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้แต่เรายังเชื่อว่านะครับเชื่อว่าไทยก็คงมีการไปเจรจาและผลกระทบสุดท้ายจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะน้อยกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลงมาได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นใน baseline เนี่ยเรามองว่า จี ดี พี ไทยปีนี้ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับอาจจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆก็คือปรับประมาณการลงจากส่งออกนะครับและการลงทุนภาคเอกชนที่มีโอกาส delay ไปได้เยอะแน่นอนเราเห็นสัญญาณ บี โอ ไอ เนี่ยค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าพอความไม่ชัดเจนตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะ delay ออกไปได้นะครับอันนี้แค่ผลจากทรัมป์นะครับแต่ว่าสองที่ที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วยใช่ไหมครับในแผ่นดินไหวเนี่ยก็กระทบนักท่องเที่ยวความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นรวมๆเนี่ยนะครับเราปรับประมาณการลงประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เลขสุดท้ายยังไงเนี่ยเรากำลังจะเผยแพร่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ครับดรครับทีนี้ในเรื่องของแนวทางในการรับมือผมรู้ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนแต่ละประเทศก็รับมือที่แตกต่างกันบ้านเราบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดูให้ฝุ่นหายตลบแล้วค่อยเดินหน้าข้อแนะนำหรือว่าแนวทางที่ภาครัฐเองก็ดีเอกชนโดยเฉพาะยิ่งภาคธุรกิจที่อาจจะเกี่ยวเนื่องการส่งออกต้องเตรียมรับมือมีอะไรบ้างครับ
อืม
ครับต้องบอกว่าอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าเราพึ่งพาการส่งออกอเมริกาค่อนข้างมากนะครับถ้าเราลองดู top สิบ นะครับสินค้าส่งออกไทยเนี่ยต้องบอกว่าประมาณ เก้าในสิบ สินค้านั้นนะครับมีอเมริกาติด top ห้าอยู่นะครับหกในสิบนั้นเนี่ยอเมริกาเป็นตลาดอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบรุนแรงแน่นอน อย่างที่คุณพิคุณเฟิร์นเล่าให้ฟังไปเมื่อตอนตอนต้นนะครับ ว่าจริงๆรัฐบาลก็มีแนวทางออกมาบ้างแล้วนะครับที่เตรียมมาเจรจานะครับผมเชื่อว่าก็เป็นแนวทางที่ที่ที่เหมาะสมนะครับแต่ว่า แนวทางที่ออกมานั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแนวทางที่เน้นการเจรจาสหรัฐเป็นหลักนะครับแต่ผมเชื่อว่า มันควรจะทำควบคู่ไปกับแนวทางอื่นด้วยที่อาจจะไม่ใช่เน้นการเจรจากับอเมริกาอย่างเดียวนะเจรจากับอเมริกาก็เป็นเหตุก็เป็นทางหนึ่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าต้องมีมาตรการปกป้อง เอส เอ็ม อี ในไทยด้วยนะครับแล้วก็มาตรการ เน้นนะครับการปกป้องอุตสาหกรรมผ่านการบังคับใช้กฎหมายหลายๆอย่างเนี่ยเพื่อความเป็นธรรมกับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศควบคุมคุณภาพนะครับหรือว่า มาตรการบังคับใช้ในการ ลดทอนกฎเกณฑ์บางอย่างนะครับหรือว่าดึงดูดการลงทุนประกอบกับเร่งการเจรจาขยายตลาดและก็เปลี่ยนตลาดนะครับมีการเจรจา เอฟ ที เอ แล้วก็กระจายความเสี่ยงไปมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสองฝั่งนะครับรัฐบาลเจรจากับสหรัฐเนี่ยก็ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องหามาตรการปกป้องบังคับใช้กฎหมายที่เป็นธรรมป้องกันการทุ่มตลาดประกอบกับการเร่งขยายตลาดและกระจายความเสี่ยงของผู้ผลิตเนี่ยไปยังตลาดอื่นให้ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นทำสองฝั่งควบคู่กันนะครับอันนี้ในส่วนภาครัฐภาคเอกชนเองหรือภาคธุรกิจเองเนี่ยก็ควรจะปรับตัวด้วยเช่นกันนะครับแน่นอนเราคงมองว่าคงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าก็ต้องติดตามสถานการณ์แล้วก็พยายาม เปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงผลิตภัณฑ์แล้วก็ขยายตลาดไปที่ตลาดอื่นให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นความร่วมมือครั้งใหญ่หลายๆฝั่งพร้อมๆกันนะครับครั้งนี้คงไม่ง่ายจริงครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับดร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็จริงๆถือว่ามาตรการที่ประกาศออกมาจากทรัมป์เนี่ยทุกคนพูดตรงกันเนอะว่าเยอะกว่าที่คิดนะคะแล้วก็กระทบไม่ใช่แค่เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจสหรัฐเศรษฐกิจจีนแต่ว่าเศรษฐกิจไทยโดนด้วยเพราะว่าเราถือว่าเป็น top สิบของเอเชียที่มีตัวเลขภาษีสูงที่สุดเลยนะคะส่งออกเราก็ไปอเมริกามากสุดนะคะนำเข้าแล้วก็นำเข้าจากจีนมากสุดนะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงกลางของ
อืม
supply chain โดนทั้งสองด้านเศรษฐกิจลดลงแน่ปีนี้ จี ดี พี เคยประมาณ สองจุดสี่ น่าจะลงมามากกว่าหรือเท่ากับ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแปลว่าไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แน่ๆมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเจรจาแล้วสำเร็จหรือไม่นะคะเพราะว่าการที่ลงมามากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นถ้าไม่เจรจานะคะแต่ในก็ตามรัฐบาลไม่ใช่แค่เจรจาอย่างเดียวนะคะนักเศรษฐศาสตร์แนะนำว่าต้องปกป้องการค้าภายในด้วยแล้วก็ขยายตลาดด้วยส่วนภาคเอกชนเองก็ต้องเกิดความร่วมมือครั้งใหญ่ด้วยค่ะพีวิทย์
นะครับอาจจะต้องหันมาเคลียร์ในบ้านเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสวมสิทธิ์ก็ดีเรื่องของการที่สินค้าต่างชาติทะลักเข้ามานี่เป็นหน้าที่ที่ภาครัฐทำได้
อืม อืม
แม้ว่าจะไม่ต้องเกิดเรื่องแบบนี้ก็ตาม แต่เรื่องนี้คงต้องบังคับให้เราเคลียร์บ้าน
ค่ะ อืม
เพราะถ้าไม่เคลียร์บ้านเราก็เดินหน้าไม่ได้เป็นมิติทับซ้อน อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีความสนใจเรื่องการวิเคราะห์ตลาดนะครับ โอกาสทางเศรษฐกิจที่มีความแม่นยำ เพียงแค่ท่านติดตามนะครับ บทวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC ผ่านเว็บไซต์ เอส ซี บี อี ไอ ซี ดอท คอม หรือว่า ไลน์ Official Account ก็ได้นะครับ แอท เอส ซี บี อี ไอ ซี ที่จะมีการนำเสนอบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจระดับมหภาค ผลกระทบในภาคอุตสาหกรรมนะครับ โดยนักวิเคราะห์และนักเศรษฐศาสตร์มากประสบการณ์ เสิร์ฟข้อมูลที่คัดสรรมาแล้วนะครับว่าสำคัญถูกต้องและทันสถานการณ์ สนับสนุนการตัดสินใจทางธุรกิจของท่านอย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญมากนะครับ ตรงนี้อ่านฟรีทุกบทความเลย เพียงแค่แอดไลน์ แอท เอส ซี บี อี ไอ ซี เพิ่มหรือว่าสแกนเพิ่มเพื่อนนะครับ SCB EIC ติดอาวุธความรู้เหมือนมีกูรูด้านเศรษฐกิจเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ